สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Pingpong Review เหมือนเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง Viscaria ของจริงกับ Viscaria ของปลอมนะครับ ว่าจะแตกต่างกันยังไงนะครับ เนื่องจากผมนะครับได้ไม้ Viscaria ของปลอมมานะครับ ซึ่งเป็นไม้ Viscaria ของปลอมนะเลียนแบบรุ่นเก่าของ Viscaria นะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปเพื่อที่จะชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างกันระหว่างของจริงกับของปลอมนะครับ เพื่อเพื่อนๆเนี่ยเวลาเจอของปลอมก็จะได้มองออกนะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือเรื่องฟอนต์ครับ หรือรูปแบบตัวอักษร ของจริงกับของปลอมจะต่างกันนะครับ แต่เนื่องจากฟอนต์ของไม้ Viscaria ของจริงรุ่นเก่าของผม มันเลือนนะครับ มันเลือนลาง ผมจะขอเอาไม้ Viscaria ของจริงแต่เป็นรุ่นใหม่นะครับ มาเทียบแทนนะครับ ซึ่งฟอนต์ของตัวของจริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ ก็จะเป็นฟอนต์แบบเดียวกันนะครับ แต่คำที่พิมพ์บนตัวไม้บางคำระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ จะแตกต่างกันออกไปครับ โอเคครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ระหว่างของจริงกับของปลอมครับ ฟอนต์ของจริงนะครับ ตัวหนังสือจะคมชัด เส้นจะบางกว่า แต่ฟอนต์ของปลอม ตัวหนังสือจะไม่คมชัด เส้นจะหนากว่าครับ และสังเกตว่าคำว่า Viscaria ขนาดจะต่างกันชัดเจนนะครับ ตรงบริเวณ serial number ของไม้นะครับ ฟอนต์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ จะแตกต่างกันชัดเจนนะครับ ตามรูปภาพ 2 ก็คือบริเวณคอไม้ครับ ทำมาไม่เหมือนกัน ซึ่งพื้นที่ตรงคอไม้นะครับ ไม่เท่ากันนะครับ สังเกตได้ตามภาพเลยนะครับ และตรงคอไม้ของปลอมเนี่ยจะไม่ลบคมมาให้นะครับ ผมคิดว่าเพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตนะครับ เขาก็เลยไม่ลบคมมาให้ ส่วนของจริงจะมีการลบคมมาให้เรียบร้อยครับ 3 คือด้ามจับนะครับ ของจริงทำมาดีสวยงามครับ ส่วนของปลอมไม่สวยนะครับ 4 คือโลโก้ครับ โลโก้ด้านหน้าบริเวณด้ามจับของจริงลายเส้นจะคมชัด ของปลอมลายเส้นไม่คมชัด ขาดขาดหายหาย แหว่งบ้างเกินบ้างนะครับ และก็ขนาดของลายสีฟ้าครับ กว้างไม่เท่ากัน โลโก้ด้านหลัง ของปลอมไม่มีความสวยงามคมชัดนะครับ โลโก้ของจริงรุ่นเก่าสวยงามคมชัด ส่วนของจริงรุ่นใหม่ จะเป็นลักษณะคล้ายๆพลาสติกสีเขียวฟ้านะครับ แล้วก็มีโลโก้ Butterfly กับปีกผีเสื้อ Butterfly อยู่ด้านในนะครับ บางคนก็เรียกว่ามุกเขียว โลโก้ตูดเงินของจริงครับ พื้นหลังลายเส้นจะละเอียดนะครับ ลายเส้นจะวิ่งไปในแนวขวาง ส่วนพื้นหลังโลโก้ของปลอมจะเป็นเม็ดๆจุดๆครับ ปีกผีเสื้อไม่ค่อยนูนออกมานะครับสำหรับของปลอม ส่วนของจริงปีกผีเสื้อจะนูนออกมามากกว่า การวางโลโก้ของปลอมเข้าไม่ค่อยตรงช่องนะครับ มีความเบี้ยว สรุปโดยรวมก็คือโลโก้ของปลอมจะสวยสู้ของจริงไม่ได้ครับ 5 คือลักษณะการปั๊มตา JTTAA นะครับ ไม่เหมือนกันครับ ตามภาพเลยครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ของจริงจะมีกล่อง แต่ของปลอมไม่มีกล่องครับ คิดว่าเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการผลิตเหมือนเดิมนะครับ สำหรับ PingPongReview ในวันนี้ครับ มีแค่นี้ครับ หากเพื่อนๆมีข้อแนะนำหรือมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ PingPongReview วันนี้ขอขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PingPongReview ด้วยครับ ขอบคุณครับ